สูตรโจ๊กไข่ขาวในตำนานที่พี่เคยทำมาเมื่อประมาณเกือบ10 ปีแล้วไข่ขาวแยกเองก็ได้หรือซื้อสำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้ ทั้งหมดนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะไม่เกิน 40 แคลอรี่ ใส่ไข่ขาวครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ปริมาณน้ำต้องเป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะครับครึ่งหนึ่งถ้าเกิดใส่น้ำร้อนไปมันจะไม่มิกเข้าตัวคนให้เข้ากันจังซี่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นภายในไมโครเวฟ ต้องขยันดูเท่านั้นแหละแล้วพอมันเริ่มที่จะขาวพี่จะคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆ เปิดมาคนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเริ่มขึ้นฟองเหมือนมันจะล้นแล้วความเหนียวเนี่ยมันจะเข้าที่แล้วคล้ายๆกับโจ๊กพอมันเหนียวเหมือนโจ๊กอ่ะก็ออกมาปรุงใกล้ละใกล้ละโอเค ดูมันหนืดพอใช้ได้แล้วครับคุณผู้ชมทางบ้าน โอเคครับ บางคนอาจจะกลัวคาวนะพี่บอกได้เลยมันไม่มีความคาวเลยแม้แต่นิดเดียวนะนี่พี่กินมาประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะครับ ลองชิมดูนะครับถ้าเกิดว่า คุณใส่พวกแบบอกไก่สับหรือเข้าไปนี่ก็เพิ่มโปรตีนเข้าไปอีกแล้วก็แคลอรี่ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะ texture คือมันเนียนนุ่มฟูเหมือนกับกินปุยเมฆเลยอันนี้เป็นอาหารที่พี่จะทำตอนดึกเวลาหิวแล้วก็ดูหนังที่บ้านตอนคืนลองทำดูครับ low fat high protein ที่สุดของที่สุดแล้ว low calorie โจ๊กไข่ขาวยัด